วันนี้มารู้จักและชมความงามของชุดไทยในแต่ละรัชกาลกันดีกว่าค่ะ ย้อนไปในสมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 ในยุคนี้ผู้หญิงนิยมห่มสบายเฉียง นุ่งผ้าถุงหรือโจงกระเบน ผู้ชายนุ่งผ้าม่วงโจงกระเบน สวมเสื้อนอกคอปีกแขนยาว หรือไม่สวมเสื้อ ในสมัยรัชกาลที่ 4 ผู้หญิงนิยมนุ่งโจงกระเบนผ้าจีบ ใส่เสื้อผ่าอก คอตั้งเตี้ย แขนยาวพอดีตัว เรียกว่าเสื้อกระบอก แล้วห่มสบายเฉียงทับเสื้ออีกที และเนื่องจากในยุคนี้ประกาศให้ข้าราชการสวมเสื้อในการเข้าเฝ้า ดังนั้นผู้ชายจะสวมเสื้อกระบอกแขนยาว แล้วนุ่งโจงกระเบน ในสมัยรัชกาลที่ 5 ยุคนี้นับเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกายของคนไทย โดยการแต่งตัวจะได้รับอิทธิพลมาจากทางยุโรปมากขึ้น ผู้หญิงนิยมสวมเสื้อโจงกระเบนกับเสื้อลูกไม้ที่ตัดตามแบบตะวันตก มีการคาดเข็มขัดหรือสายสะพาย สวมถุงน่องและรองเท้าส้นสูง นับว่าชุดไทยในยุคนี้เป็นชุดที่คนนิยมนำมาใส่ในปัจจุบัน ส่วนในยุคนี้ผู้ชายยังคงสวมโจงกระเบน แต่สวมเสื้อราชปะแตน สวมถุงเท้าและรองเท้า ในสมัยรัชกาลที่ 6 ผู้หญิงมักนุ่งซิ่นตามราชนิยม สวมเสื้อผ้าแพรหรือผ้าลูกไม้คอกว้าง มักใส่เครื่องประดับเป็นไข่มุก ผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบน และสวมเสื้อราชปะแตน โดยเพิ่มเสื้อครุยแขนยาวสวมทับ ในช่วงหลังเริ่มนุ่งกางเกง ในสมัยรัชกาลที่ 7 ยุคนี้ผู้หญิงแต่งตัวแบบตะวันตกมากขึ้น เลิกนุ่งโจงกระเบน แต่หันมานุ่งซิ่นเสมอเข่า สวมเสื้อยาวคลุมสะโพก และผู้ชายเริ่มแต่งกายด้วยชุดสูทแบบตะวันตก ในสมัยรัชกาลที่ 8 ผู้หญิงสวมเสื้อแบบไหนก็ได้ แต่ต้องคลุมไหล่ เริ่มนุ่งกระโปรง หรือผ้าถุงสำเร็จรูปกันมากขึ้น สวมรองเท้าและสวมหมวก ส่วนผู้ชายจะใส่เสื้อมีแขน สวมกางเกงแบบสากล สวมรองเท้าและสวมหมวก ในสมัยรัชกาลที่ 9 ผู้หญิงจะสวมใส่ชุดไทยพระราชนิยม เมื่อมีงานพิธีต่างๆ โดยจะนุ่งกระโปรง หรือผ้าถุง หรือสวมชุดไทยจิรดา ผู้ชายจะสวมเสื้อกระบอกกับกางเกง หรือใส่ชุดสูทแบบสากลก็ได้ แม้ในปัจจุบันจะมีการพัฒนาด้านแฟชั่นมาอย่างต่อเนื่อง แต่ชุดไทยก็ยังนับเป็นมรดกที่ล้ำค่า